เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona ครับ รูปทรงสวยงามสภาพดีครับ เป็นรถบ้านพร้อมใช้เครื่อง ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เครื่องสภาพจบๆเลยครับ ไม่มีปัญหา เกียร์ธรรมดาเข้าชิดทุกเกียร์ แอร์เย็น ภาษี หกสิบห้า ครับ สีสัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีร่องรอยการใช้งานตามกาลเวลานะครับ สีสันนะครับ พวงมาลัย forward ช่วงล่างดีครับ เดินทางไกลได้สบายหายห่วง ความร้อนปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ รถเอาไว้ใช้งานได้อีกยาวๆครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภายในก็ตามรูปนี้เลยนะครับ เบาะเป็นหนังครับ สีแดงสลับดำ เกียร์ธรรมดาครับ หน้าต่างไฟฟ้า เบาะสีเดียวกันเข้าชุดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ รวมถึงแผงประตูด้วยครับ เครื่อง สี่ เอ เอฟ อี นะครับ คันนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่ชัยภูมินะครับ แต่ตัวรถอยู่ที่ไหนนั้นก็ต้องติดต่อสอบถามเจ้าของดูอีกทีนะครับ แต่ก็คาดว่าน่าอยู่โซนนั้นแหละครับ โซนอีสานนะครับคันนี้ ใครหารถโซนนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ